ผมปองขวัญมีอะไรมาแนะนำให้กับหลาย ๆ ท่านนะครับ โดยเฉพาะสุภาพบุรุษนะครับ นั่นคือกาแฟ Mountain Bird นะครับ Mountain Bird คืออะไรนะครับ Mountain ก็คือเขา Bird ก็คือนกนี่ โอ้โห แค่บอกแค่นี้บอกว่าโอ้โห นกเขานี่คือรู้แล้วว่าผู้ชายทุกคนรู้อยู่ดีว่านกเขามันคืออะไร ถูกไหมฮะ วันนี้จะบอกว่าเป็นตัวช่วยก็ได้นะครับผมแล้วก็เอาทั้งหมดตรงนี้ 1 กล่องนะครับ เรามี 10 ซองนะครับ แล้วท่านใดต้องบอกว่าถ้าร่างกายอย่างผมเนี่ยผมเคยลองดื่มแล้วนะครับผมกินแค่ครึ่งซองนะครับ แล้วก็น้ำร้อนนะครับ ผ่านไปพูดถึงว่าถ้าจะมีนะครับผมเขาเรียกว่าภารกิจจะต้องทำนะครับผมทานก่อน 30 นาที อยากจะบอกว่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันดีจริงอะนะผมบอกว่าสิ่งนี้มันมีดี ผมถึงบอกต่อนะครับ ก็จะบอกว่าฝากด้วยครับผมใครสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยนะฮะกับ Mountain Bird กาแฟดีๆ แบบนี้นะครับ เข้มข้นนะครับผมสนใจนะครับผมติดต่อมาเลยนะครับผมวันนี้ฝากบอกแล้วก็ฝากแชร์เรื่องของกาแฟ Mountain Bird ด้วยนะครับผมมันดีและมันเยี่ยมจริงๆ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ เบื่ออุ้ย
โอ๊ย เบื่อเว้ย ไม่เคยทำให้กูเสร็จสักที เบื่อเว้ย
อุ้ย อะไรครับที่รัก
ลองสิคะนี่คือความสุขของเรา
อืม อืม
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อยเข้มข้นอ่ะ
หอมไหม
อืม หอมจังเลยอ่ะที่รัก น้องครับ พี่พร้อมออกรบแล้วครับ
หนูก็พร้อมรับศึกแล้วค่ะ แข็งจัง อึดจัง นี่แหละที่หนูต้องการ